โอ้ตอนนี้ครับรถแม็คโครมาแล้วครับ อ๋อ ตักแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะตักตรงกลางให้เป็นรูลงไปเพื่อจะทำเป็นกระทะโอเคไหมครับบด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 เฮ้ย เดี๋ยวนะครับตอนนี้ เหมือนเราจะเจออะไรบางอย่างครับ เหมือนเราจะเจอหัวอะไรบางๆทำไมมันม่วงๆครับ
ธานอส
ธานอสมาอยู่ได้ไงเนี่ยเดี๋ยวผัดเผ็ดปลาฉลามครับ เอามาเลยครับผัดเผ็ดปลาฉลามครับ โอ้ตอนนี้ใส่เครื่องมีอะไรครับโอ้โหตอนนี้มีธานอสเดี๋ยวผมไม่ได้เอาผัดเผ็ดธานอสครับ
สวัสดีครับผมจะมารีวิวรถก่อสร้าง
วันนี้เราจะมาสร้างอะไรกันครับ โอ้เราจะมาสร้างกระทะเดี๋ยวเราจะทำร้านอาหารกันถูกไหมโอเคเอารถอะไรมา โอ้ตอนนี้เอารถแม็คโครครับเดี๋ยวเราจะขุดตรงกลางนี้ให้เป็นกระทะโอเคไหมครับ
รถแมคโครสีส้ม ถ้ารถแมคโครสีส้ม
Okay.
อุ้ยนี่รถแม็คโครสีส้มเลยเหรอเท่มากเลยอ่ะมันตักได้เยอะไหม
ดักได้เยอะ
ไหนลองตักให้พ่อดูดิโอ้ตอนนี้ครับรถแม็คโครมาแล้วครับ อ๋อ ตักแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะตักตรงกลางให้เป็นรูลงไปเพื่อจะทำเป็นกระทะโอเคไหมครับ
โอเค
Okay.
โอเคได้ครับพ่อใช้รถเกรดฝ่ะ มาช่วยกันนะครับตอนนี้รถเกรดกับรถแม็คโครช่วยกันครับอ๋อ ชึง อ๋อชึง
กลับบ้านกว่า
อ๋อชึงเอ้าจะกลับบ้านไปไหนครับยังไม่เสร็จเลยครับงานยังไม่เสร็จเลยครับจะรีบกลับบ้านไปไหนล่ะครับ
จะกลับบ้านม่วง
โอ้โหกลับบ้านง่วงไปเลยโอเคครับตอนนี้เรายังขุดไม่เสร็จเลยครับเดี๋ยวเอารถบดบ้างดีกว่าเอารถบดมาบดตรงกลางบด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 เฮ้ย เดี๋ยวนะครับตอนนี้ เหมือนเราจะเจออะไรบางอย่างครับ เหมือนเราจะเจอหัวอะไรบางๆทำไมมันม่วงๆครับ
ธานอส
ธานอสมาอยู่ได้ไงเนี่ยเดี๋ยว เอ้ยธานอสนี่มันไม่ใช่ที่นอนโอ้โหไม่ใช่แค่ธานอสตัวเดียวกัปตันอเมริกาก็มาด้วย ดูสภาพสองตัวเดีย เละเทะไปเลย
อาบน้ำไหม
โอเคเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำให้มันไงโอเคเดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะ เราก็ได้กระทะทอดไข่เรามาแล้วนะครับ
ยังไม่มี
จะมีรูได้ไงกระทะมันจะมีรูได้ไงเล่าไม่มี โอเคตอนนี้เราได้กระทะแล้วตอนนี้ใครเป็นโอ้ยยานะ กระทะของข้าเป็นรูรั่วไปแล้ว เอ้ยตักกระทะของพ่อทำไมเนี่ยตอนนี้ลูกค้าอยากซื้ออะไรครับ
ซื้อรถบด
อยากซื้อรถบดนะครับเดี๋ยววันนี้เราทำผัดเผ็ดรถบดให้กินโอเคไหมครับ
Okay.
โอเค
โอเคครับก่อนอื่นเราก็เอารถบด1คันครับใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ใบผักครับ ลงไปครับหลังจากนั้นเราก็ผัดก่อนครับไหนตะหลิวผมอยู่ไหนครับ
ไม่อยู่
ตะหลิวผมเอาอยู่นี่ครับโอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราขอผัดก่อนนะครับ เอาสุกมากหรือว่าสุกน้อยครับ
ร้อน
โอ้ย ไปจับทำไมเรามันก็ร้อนนะดิโอเคครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็โรยเกลือหน่อยครับ ใส่พริกได้ไหมครับใส่พริกได้ไหมโอ้ยร้อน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  <laughs> บอกแล้วยังร้อนมืออยู่เลยโอเคครับแล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายครับ ใส่ซีอิ๊วครับ โอเคครับผัดต่อนะครับ โอ้ตอนนี้ลูกค้าหิวมากครับโอ้โหตะโกนเสียงดังมากครับโอเคครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวตักใส่จานให้นะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับสุกแล้วรสบดผัดเผ็ดครับ
ธานอสด้วย
โอเคครับสุกแล้วครับกินได้ครับอันนี้ครับ
มาใส่
รสบด เนี่ยรสบดผัดเผ็ดไง อร่อยมากเลยรสชาติดี
มันยังไม่มี มีสับจะยังไม่มีพริกเลย
โอเคต้องใส่พริกด้วยใช่ไหมครับได้ครับ ใส่พริกเรียบร้อยแล้วครับเชิญทานได้ครับ เจ้าเปาเปลี่ยนเป็นคนทำกับข้าวบ้างนะครับให้คุณพ่อเป็นคนซื้อแทนครับอ่ะโอเคครับตอนนี้คุณพ่ออยากกินปลาผัดเผ็ดครับผัดเผ็ดปลาฉลามครับ เอามาเลยครับผัดเผ็ดปลาฉลามครับ โอ้ตอนนี้ใส่เครื่องมีอะไรครับโอ้โหตอนนี้มีธานอสเดี๋ยวผมไม่ได้เอาผัดเผ็ดธานอสครับ <laughs> ผมจะเอาผัดเผ็ดปลาฉลามเอาธานอสมาทำอะไรเนี่ย โอเคครับตอนนี้ผัดแล้วครับชุงชังชุงชังชุงชัง อ๋อขอเผ็ดเผ็ดหน่อยนะครับขอเผ็ดเผ็ดหน่อยครับ อ๋อตอนนี้ใส่ผักด้วยครับโอ้โห กระทะกระทะกระทะโอ้โหนี่ใส่อะไรลงไปครับ เครื่องปรุงเหรอครับ นี่ก็เจ้าเปาก็ใส่เครื่องปรุงลงไปครับผัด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  สุกหรือยังครับเชฟครับ
เดี๋ยวจะคุณพ่อลองจับ
โอ้ยร้อน มันร้อนเกินไปโอ้หลอกให้ลูกค้าจับได้ไงล่ะ โอเคครับตอนนี้ก็ใส่เกลือครับใส่เกลือครับ ใส่พริกไทยหน่อยครับใส่พริกไทยอยากได้เผ็ดๆ
น้ำมันด้วย
เอาใส่น้ำมันด้วยครับโอเค โอเคครับตอนนี้
น้ำมันมันเยอะเกิน
โอ้ตอนนี้เชฟก็ผัดไปครับผัดผัดผัด
ไฟจะไหม้
โอ้ยไฟจะไหม้แล้วครับเอาขึ้นครับเอาขึ้นครับเอาขึ้นครับเอาตักใส่จานเลยครับตักใส่จานเลยครับ โอเคครับตอนนี้ผัดเผ็ดปลาฉลามกับธานอสโอเคเดี๋ยวลองกินกันนะครับ งับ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  อโยย โอเคครับต่อไปผมอยากกินผัดเผ็ด Siren Head ครับอ๋อนี่เอา Siren Head ใส่ลงไปแล้วครับหนึ่งตัวครับมียีราฟด้วยเหรอครับโอ้โห ต้นไม้ด้วยโอ้ ไดโนเสาร์ครับโอ้โหตอนนี้อุปกรณ์ผัดเผ็ดเราอ่อนเลยนี่โรยเกลือครับโรยเกลือใส่
น้ำมันพืช
เอาใส่น้ำมันพืชด้วยนะครับโอ้ตอนนี้ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วครับโอ้โรยเกลือโรยเกลือโรยเกลือเอาโรยเกลือหลังจากนั้นก็ผัดครับ ผัดได้เลยครับเชฟครับ โอ้เปิดไฟด้วยครับโอ้เมื่อ
เปิดไฟ
Okay.
กี้เราทำกับข้าวแล้วเราลืมเปิดไฟกันนะครับ โอเคครับตอนนี้เชฟผัดแล้วครับ
ไฟมันจะไหม้
ผัด โอ้มันจะไหม้แล้วตักแล้วตักแล้ว โอ้ลืมใส่ผักโอ้โหตอนนี้ใส่ผักลงไปครับ
มันจะไหม้
โอเคครับเดี๋ยวตักใส่ชามอันนี้ได้แล้วครับ
มันจะไหม้แล้ว
ตักใส่ชามนะครับตักใส่ชาม
โอ้ย
โอ้เร็ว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 จะไหม้แล้วเร็วเร็วเร็ว ใส่ไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราขอจัดจานนิดหนึ่งนะครับให้มันสวยงามครับจัดจานด้วยโอ้นี่มันคือเมนูอะไรครับเชฟครับ
เมนูส้มตำกับเมนูซันเทส
โอ้เมนูส้มตำ Siren Head ครับโอ้โหนี่มันน่ากินจริงๆเลยนะครับนี่ก็มี Siren Head อยู่ตรงนี้ผมจะต้องลองชิมก่อนนะครับขอช้อนหน่อยนะครับขอช้อนหน่อยนี่ครับได้แล้วครับ อันแรกเดี๋ยวเราขอ
ปลาไม่ซอน
ชิม Siren Head ก่อนนะครับ
ตัวนี้ปลาไม่ซอน
ไม่ใช่นะมันปลาโลมา เฮ้ยใหญ่ใจหรอก ผมขอชิม Siren Head ก่อนนะครับ เอ้า Siren Head หล่นโอ้โหกินเลยครับ โอ้ Siren Head อร่อยมากเลยครับ
ของจังมาแล้วของครับ
โอ้นี่จับมาจากในคลองเหรอครับโอ้นี่มันปลาโลมาจะมีในคลองได้ไงแล้วเนี่ย โอเคครับผมขอชิมยีราฟก่อนนะครับ อ๋ออร่อยครับ
ไม่มีปลาไหม
ไดโนเสาร์ครับยำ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 
ไม่เห็นมีปลาสักหน่อยปลามีชน
โอเคครับปลาช่อนอเมซอนครับหนึ่งตัวครับหลังจากนั้นใส่อะไรลงไปครับ จระเข้ครับโอ้โหไม่เอาครับจระเข้ตัวใหญ่ไปครับ ใส่ช้างลงไปเลยเหรอไม่ใช่อีกครับโอ้โหนี่พิถีพิถันในการเลือกเครื่องมือมากโอ้ใส่รถตักครับ นี่มันปลาผัดรถตักชัดๆโอ้ความนะครับนี่โอเคตอนนี้เราใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วครับ อ๋อ ความครับเชฟความครับเชฟความ
ปลาไม่ชน
อ๋อตอนนี้เป็นผัดเผ็ดปลาช่อนอเมซอนเหรอครับ ว้า
เปิดไฟ
เปิดไฟครับตอนนี้เชฟเปิดไฟแล้วครับเตรียมตัวผัดแล้วครับชา อ๋อ โหกลิ่นหอมมากเลยครับเชฟครับ มันต้องน่ากินมากเลยนะเสร็จแล้วเหรอครับ โอเคครับเสร็จแล้วใส่ชามก่อนครับ
ไฟจุ๊บ
อ๋อปิดไฟด้วยครับโอเคครับ ใส่ชามนี้ได้เลยครับ โอเคครับเอามาเลยครับ โอ้ ไอ้นี่มันไม่ใช่ชามนี่นะ นี่มันรถ10 ล้อ โอ้โหพ่อก็นึกว่าเป็นชาม โอเคครับมากินผัดเผ็ดปลาช่อนอเมซอนครับ
กินปลาไม่ซอนก่อน
โอเคครับได้ครับนี่ครับปลาช่อนอเมซอนของเจ้าเปานะครับ โหมันน่ากินมากเลยโอ้แย่แล้วปลามันยังไม่ตายมันกัดมือพ่อเนี่ยโอ้ยโอ้โห ผัดเผ็ดยังไงเนี่ยมันยังไม่ตายเนี่ยโอ้
ชา
โอ้มีการสับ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 ด้วยนะครับวันนี้ตายแล้วครับงั้นผมกินรถตักแล้วกันครับ
ว่าไม่สอนกัน
อ๋อโอเครถตักคันนี้น่ากินมากครับกินเลยแล้วกันครับเงีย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 บ โอ้ยอร่อยมากครับขอบคุณมากครับก็ปล่อยให้เจ้าเปานะครับได้ทำอาหารตามจินตนาการของเขาไปนะครับบอกเพื่อนๆก่อนว่าอย่าลืม
กดใจกดแชร์ให้ช่องบอยช่องขอด้วยกับบ๊ายบาย
โอเคครับวันนี้มาในบ้านหุ่นยนต์นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Pao Story และก็ช่องขอโจโกออนด้วยนะครับบ๊ายบาย